สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาฟัง random กันนะคะ คอนเทนต์นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณต้องการให้มัน เป็นแบบนี้นะคะลองฟังดูว่า ใช่พลังงานของคุณไหมนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณดูเป็นนิยาย guideline เพื่อความบันเทิง ไม่ อินกับพลังงานหน้าไพ่นะคะ เพราะเป็นพลังงานรวมนะคะไปต่อได้เลยนะคะ มาเช็คกันนะคะว่าพลังงานนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหนนะคะพลังงานคุณนะคะ เอ่อ The Chariot นะคะสิบเหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่มีความลังเลสับสน ไม่แน่ใจนะคะคุณอาจจะมีครอบครัวที่ ที่ มีฐานะดีนะคะ แล้วก็ หรือคุณต้องการมีครอบครัวที่ ร่ำรวยนะคะ เป็นหลายแบบพลังงานนะคะ คุณมีความ เชื่อมั่นในเซนส์คุณนะคะ คุณ ต้องการที่จะ ออยากได้อะไร หรือคุณต้องการที่จะมีความสัมพันธ์นะคะ คุณจะเป็นคนที่ action ก่อน ยื่นเสนอ นะคะหรือการที่ มี offer ให้คนคนนั้นนะคะ แล้วคุณนะ อา อาจจะเป็นการที่ลงทุนก่อนนะเพื่อหวังผล ประโยชน์ทีหลังนะ ถ้าผลประโยชน์นะคะ ที่มันไม่ตอบโจทย์คุณนะ คุณจะ ไม่ชอบฟาดฟันด้วยอารมณ์นะคะที่คุณ ระงับอารมณ์ไม่ได้ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์เนี่ยคือคุณมี การที่หวังผลประโยชน์จากใครคนนั้น แต่ถ้าเขาคนนั้นไม่ตอบสนองคุณก็จะ พร้อมที่จะแทงข้างหลังนะ เพราะว่าไม่ได้ดังใจคุณนั่นเอง นี่คือพลังงานของคุณนะคะที่เป็นพลังงาน toxic นะคะเพราะเป็น Knight of Swords นะแต่พลังงานเย็นนิ่งคือ อาจจะ offer ให้ ฝ่าย ตรงกันข้ามที่คุณ นะคะอยากที่จะปฏิสัมพันธ์ด้วย นะคะแต่ถ้าไม่ได้ดังใจคุณไม่ตอบโจทย์ คุณคุณก็จะ พร้อมนะคะที่จะฟาดฟันนะคะนี่คือพลังงาน ในพี่ไพ่เป็นแบบนี้นะคะถ้าคุณไม่ตรง คุณสามารถฟังเป็นนิยายได้นะคะ ไปต่อได้เลยนะคะ มาดูต่อนะคะว่าคุณต้องการให้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบ นี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ สองไม้เท้า สามดาบ ห้าถ้วยนะคะ Judgment สามถ้วยนะคะ ก็คือความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณมองดูแล้ว ถ้าคนนั้นไม่ ไม่ยอมคุณ ไม่ทำตาม สิ่งที่คุณเสนอ สิ่งที่คุณอยากได้ คุณก็จะพร้อมที่จะ ให้สามดาบ ทำให้เขาต้องเสียใจสูญเสีย ทำให้เขาต้อง มีความสูญเสียนะคะ เสียดาย นะ แล้ว เอ่อ ขออภัยนะ แล้วก็ พยายามทำให้คนคนนั้นรู้สึก สูญเสีย รู้สึกเสียดายคุณ นะคะ มีความ จะต้อง เอ่อ น้อยใจ จะต้อง มีความทุกข์อะนะ เพราะว่า เขานะ ทำให้คุณ ไม่ได้ดังใจ หรือไม่ทำตาม สิ่งที่คุณต้องการนะคะ คุณก็จะตัดสิน ด้วยการที่ ทรยศนะคะ แล้วคุณก็จะมีความสุขที่คุณทำได้ ที่คุณอยู่เหนือคนคนนั้น ด้วยการที่คุณตัดสินเขาเองนะคะ แล้วคุณก็จะ ให้สามดาบ ให้ห้าถ้วย เอาไปเลยเต็มๆนะ กับความสูญเสีย เสียใจนะ ในสิ่งที่คุณ ไม่ได้ให้ เพราะเขา ไม่ยอมทำตามที่คุณต้องการนั่นเอง คุณก็เลยตัดสินเขานะคะ แล้วคุณ ก็ ก็มีความสุข คุณชอบที่เขาได้ สูญเสีย ที่เขาได้เสียใจ คุณมีความสุขที่คุณได้ทำ บาปกรรมที่คุณได้ทำให้คนคนหนึ่งที่เขารู้สึกดีกับคุณ ได้สูญเสียคุณ ได้เจ็บปวดเจ็บใจเพราะคุณ คุณนะตัดสินเขา ได้ ในสิ่งที่คุณมีอำนาจเหนือกว่านะคะ ด้วยการที่คุณทำ ตามใจตัวเอง นะคะ หาความสุขให้กับตัวเอง สามด้วยนะคะ มีความสุขกับเพื่อน หรือไปดึงมือที่สามมา เพื่อให้เขาเสียใจเจ็บปวด นี่คือความ ความ พอใจ ความสะใจที่คุณทำให้คนคนนั้น ได้รู้สึกแบบนี้ คุณจึงมีความสุข นี่คือความสัมพันธ์ที่คุณ ให้มันเป็นแบบนี้ ต้องการให้เป็นแบบนี้ เพราะ มันไม่ได้ดังใจคุณ มันผู้ใด มันผู้ใด ไม่ทำตามคุณ คุณจะให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่ง มันจะเป็นความสะใจของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือ สิ่งที่คุณต้องการให้เป็นนะคะ มาดูต่อนะคะ เมื่อคุณตัดจบนะคะกับ สิ่งที่คุณไม่ชอบนะคะ ความรักที่คุณไม่ชอบ คุณชัดเจนนะคะ แล้วคุณก็ ต้องการที่จะให้เป็นดังที่คุณปรารถนา คุณได้เอาชนะผู้หญิงที่เป็น Queen of Swords นะ ผู้หญิงที่ฉลาด ซึ่งคุณไม่ยอมแพ้ แต่คุณทำเขาแบบว่าให้พัง ให้จบ ให้พินาศ ด้วยน้ำมือของคุณที่ทำกับคนที่เขา มีความ บริสุทธิ์ใจให้กับคุณ สิ่งนี้คุณทำสำเร็จนะคะ คุณต้องการให้เป็นแบบไหน กับคนคนนี้ คุณทำได้ ด้วยการที่ เอาแต่ใจเห็นแก่ตัว ความรู้สึกของคุณฝ่ายเดียว ที่คุณเข้าใจ ของคุณคนเดียว คุณจึง นะคะ The Moon คุณอาจจะ คิดว่าคุณ ทำถูกต้องแล้วนะคะ แล้วคุณก็ ตัดสินใจนะคะ ด้วยความ ชัดเจนของคุณ ตามอารมณ์ของคุณนั่นเองนะคะ แต่ว่าเขา นะคะ ก็ เข้าใจคุณนะ เขาก็เลย ไม่ให้ความรักที่แท้ กับคุณแล้ว เขาก็เอาคืน เขาเก็บความรู้สึกดีๆ กลับคืนมาที่ให้คุณ ไป เพราะเขาไม่รู้นะคะ คุณแสดงออกถึงความ เอ่อ ถึงความใจดี แต่เขา แต่แฝงด้วย ความ ไม่ชอบ แฝงด้วยความ ต้องการให้เขา ขาดความมั่นใจ ต้องการให้เขา เสียใจนะคะ แต่เขาไม่รู้ เขาให้ความ รักบริสุทธิ์กับคุณนะคะ แต่พอเขารู้ เขาก็กลับมานะคะ เอ่อ กลับมาเสียสละให้คุณ ทำตามใจให้คุณเลือก ให้คุณได้เลือกในสิ่งที่คุณชอบ เขากลับมารักตัวเอง เอาความรักนั้นคืนกลับมา ให้กับตัวเอง แล้วให้คุณนะคะ เลือกในสิ่งที่คุณชอบ ตามใจคุณ ที่คุณ อยากให้เป็นอยากได้ใครคนไหน ตามใจคุณเลยประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่คุณต้องการ และเขาก็ จัดให้คุณนะคะ เมื่อเขารู้นะคะว่าคุณไม่ได้ มีความจริงใจให้กับ เขาคนนั้นนะคะ เธอคนนั้นน่ะ เขาก็รอแล้วก็ มีความ ประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดี นะ แต่สิ่งที่ได้มาคือ พังนะคะ เพราะว่าคุณ คุณไม่ จูน คุณไม่ปรับตัว คุณไม่ทำอะไรทั้งสิ้น แต่คุณยังยึด ที่จะทำตามใจตัวเองอยู่ เพราะงั้นเขาก็เลยถอยให้คุณเลือกเองเลย แล้วเขาก็ เอ่อ ยอมนะให้คุณทำร้าย แล้วก็ เยียวยาตัวเองนะคะ เขาอยากมีความ ครอบครัวที่มีความสุข ไม่ใช่ครอบครัวที่เอาชนะ อาฆาต หรือ ความ เงียบ งัน อีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่พอใจ อีกฝ่ายหนึ่งต้องการบงการ อีกฝ่ายหนึ่งต้องการ ให้ทำตามใจตัวเองฝ่ายเดียว เขาก็เลย ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ ในขณะเดียวกันคุณเป็นนาร์ซิสซิสต์ นะคะ ที่ต้องการบงการคนอื่นให้อยู่ใต้อำนาจ เท่านั้น คุณนะคะต้องให้คนคนนั้นยอม คุณทุกเรื่อง ไม่ว่าคุณจะทำผิดทำถูก มันคือสิทธิ์ของคุณแต่คนคนนั้นต้องยอม เขาคนนั้นต้องยอม คุณเท่านั้น เพราะงั้นเขาไม่ยอม เพราะเขาไม่ชอบในสิ่งที่ผิด เขาจะยอมเฉพาะ มีเหตุผล และสมควร นะคะ และเป็นสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น แต่ในเมื่อเขาไม่ยอมคุณ คุณก็พร้อมที่จะ เตะเขาออกไปนะ คุณจึงดึงมือที่สาม ที่คุณชอบเข้ามานะคะ เขาก็ยอมให้คุณ นะคะ ตาม ตามใจคุณนั่นเองนะคะ นี่คือความสัมพันธ์ที่ คุณเลือกและคุณต้องการให้เป็นแบบนี้นะคะ มาดูต่อนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ สิบดาบนะคะ สี่ไม้เท้า The Magician เอ่อ เขายอมเจ็บปวด เขายอมจบ นะ ให้คุณนะ เพื่อให้คุณมีความสุข นะคะ เขายอมเจ็บปวด ยอมจบ ยอม หมดนะ ตามใจคุณ เพื่อให้คุณนะคะ มีความสุข มีความเฮฮาปาร์ตี้ มีความ สนุกกับเพื่อน กับ คนอื่น คนใหม่ๆที่คุณไปเลือกนะคะ แต่ในระหว่างที่เขา ปล่อยคุณไป มีความสุข แต่เขาก็อยู่กับตัวเอง มารักตัวเอง มาทำความสงบ มาทำความปล่อยวาง กับเรื่องของคุณ เขาทำให้เขาได้รู้ว่าความสามารถของเขาที่เขาไม่ได้ร่ำเรียน มันเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันว่าเขาทำได้ เขาทำงานในสิ่งที่เขาไม่ได้ร่ำเรียนมา ไม่ได้จบมา แต่เขาทำไมถึง ถึงได้ ผู้หญิงคนนั้นนะคะ มีความสามารถในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ร่ำเรียน เพราะมาอยู่กับตัวเอง มารักตัวเอง มาเห็นคุณค่าของตัวเอง ไม่ยุ่งเกี่ยวนะคะ กับความไร้สาระของคนอื่นแล้ว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับความรัก toxic นะคะ ซึ่งมีงานหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มาคอย เอ่อ คอยปกป้องคุ้มครองเขา และทำให้เขาได้ ได้เห็นศักยภาพของตัวเองขึ้นมา เพราะเขาอยู่คนเดียวได้ และมีความปล่อยวางได้นะ สิ่งเนี้ยมันก็เลยเกิดขึ้นกับเขาคนนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ที่จบไปนะ แล้วเขาก็อยู่กับตัวเอง ทำให้เขาตื่นรู้ เขาปล่อยวาง เขาไม่อยากได้ ไม่คาดหวัง ไม่อะไรกับ The Emperor กับคุณน่ะ พลังงานที่เป็น Narcissist พลังงานบงการ พลังงานควบคุม พลังงาน control พลังงานสั่ง เขาไม่เอาแล้ว เขาตัดจบนะคะ The Tower จบไปเลยนะ ไม่ชอบ ก็คือไม่ชอบนะ ถ้าคุณไม่รักดี หรือคุณไม่ชอบคนแบบเขา เขาก็ยอมให้คุณตัดจบ แต่ในระหว่างตัดจบ เขาก็มาเจอผู้ชายที่มีความอยู่ในเวเดียวกับเขานะคะ The High เอ่อ The King of Wands นะคะ ขอไปนะคะ King of Wands คนนี้เป็นคนที่เข้าใจผู้หญิงคนนี้ เขามีความคล้ายกัน เรียนรู้ ชอบเรียนรู้ในมุมโลกกว้าง เข้าใจแล้วก็มีความคล้ายคลึงกันนะ มีนิสัยแล้วก็มีประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกันมากๆ เขาจึงมา เอ่อ คุ้นมีความมี passion ต่อกันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะ คุณชอบเอาชนะเขานะคะ นะคะ เขาเลยตัดจบ คุณอาจจะ ไป มี The Devil นะ คุณอาจจะไปสร้างปัญหานะคะมือที่สาม สี่ ห้า เป็นคนเจ้าชู้หลอกลวง พยายามทำสิ่งไม่ดีให้กับเขา แต่คุณได้รับ คือวิบากกรรม judgment นะ เรื่องของเวรกรรม ที่ ติด แงกนะคะออกหาทางออกไม่ได้ นะคะเมื่อคุณตัดจบเขาไปแล้ว แล้วคุณก็ไป เอ่ อเริ่มต้นลงทุนหรืออะไรกับมือที่สาม คุณก็เลยเจอ คุณมีความสุขแต่คุณเจอ คุณหาทางออกไม่ได้ นะคะเรื่องเรื่องมือที่สาม นะคะอาจจะไปลงทุน หรือทำงานนะคะแต่คุณ โดนกักขังหน่วงเหนียวด้วยการที่ อาจจะเป็นพลังงานมืดบอด ปิดหูปิดตาไม่ให้คุณได้ รู้ว่าเขาเป็นคนไม่ดี ทำให้คุณ หลงเชื่อ ทำให้คุณได้รับสิ่งที่ สิ่งที่เหนือ ความสนุกของคุณคุณคิดว่าคุณ มีเสน่ห์คุณคิดว่าคุณได้สิ่งที่ดี แต่ผล ตอบกลับมาตอนนี้ คุณ หูหนวกตาบอดมืดมน โดนเขากักขังนะคะ อาจจะอึดอัดนะคะแล้วก็ออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ นะคะเพราะว่าคุณ ไปเลือกสิ่งที่ผิดนะคะ ท้าทายกับ ความ ทำผิดศีลธรรมนะคะ คุณยังคิดว่าคุณอยากจะได้จะให้โอกาสเขาหรือว่าอยากที่จะขอโอกาส อยากยื่นสิ่งที่ดีให้กับเขาคนนั้นนะคะแต่ว่าเขาไม่อยู่แล้วเขา move on ไปแล้วนะคะ เขามีความเด็ดขาด เขารู้เขาเข้าใจแล้วว่าคุณ ชอบอะไรที่ท้าทาย มันเป็นสิ่งที่คุณ แค่ให้ offer เล็กน้อยแต่คุณหวังที่จะทำร้ายเขามากกว่าสิ่งที่คุณ ต้องการให้เพื่อ เสนอ ในเรื่องเล็กน้อยแต่สิ่งที่คุณหวัง คือให้เขา เจอกับความพังพินาศ เขารู้นะคะว่าคุณ ไม่ได้จริงใจแล้ว เขาจึงต้อง เอ่อปกป้องตัวเองนะคะ เอ่อเด็กถือดาบนะคะ ปกป้องตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้ เชื่อคนแบบคุณไม่ให้ความรักที่ดีๆให้กับคุณ โดยที่คุณไม่ได้มี ความจริงใจให้เขา คนนั้นอีกแล้วนะคะแต่คุณไป แสวงหาความสุขของคุณ และคุณก็ทำร้ายจิตใจเขามากมาย โดยที่คุณไม่ได้คิดว่า เขาเป็นมีความรู้สึกอย่างไง นะคะ แต่สิ่งที่คุณทำคือ บั่นทอนนะคะ บั่นทอนจิตใจเขาให้ย่ำแย่ แต่ตอนนี้คุณเอง ที่เป็นฝ่ายทรมาน เพราะคุณโดน มือที่สาม คุณโดนคนที่คุณไปเลือก ย่ำยี แล้วก็กักขังคุณ ทำให้คุณอึดอัด หาทางออกไม่ได้ เพราะคุณมี ติดสินบนนะคะ ก็คือการที่ ร่วม ลงทุน โดนเขาหลอกนะคะ โดนมือที่สามหลอก เอ่อ เรื่องเงินแทงข้างหลัง นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณทำกับ ความสัมพันธ์ดีๆ แต่ คุณไปเลือก คนที่มาแทงข้างหลังคุณ นะคะ คุณ ไม่ได้ คุณเห็น เห็นกรวดเป็นเพชร เห็นเพชรเป็นกรวด เพราะคุณไปเชื่อ และคุณต้องการเอาชนะ สิ่งนี้มันก็เลยทำให้คุณ จะต้อง เจอ กับคนจริงแบบมือที่สาม ที่เขา กลั่นแกล้งคุณ ทำเหมือน เอ่อ แกล้งรักคุณ แต่ว่า สิ่งที่คุณได้คือความเจ็บปวดทรมานจากมือที่สาม นะคะ แต่สิ่งที่คุณทำให้กับคนที่เขาหวังดีกับคุณ คุณให้เขาสามดาบ สิบดาบนะ ที่มัน สะใจของคุณ นี่คือความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ที่ลงเอยเกิดอะไรขึ้นกับคุณตอนนี้คือ คุณโดนมือที่สามครอบงำ ทั้งความคิดการกระทำการเงินการงาน ที่คุณโดนมือที่สาม บงการคุณ เพราะคุณบงการคนที่ดีๆ แต่คุณกลับเป็นเหยื่อ ของคนร้ายกาจ คนโลภ ก็คือมือที่สามนั่นเอง นะคะ เพื่อให้คุณได้ เข้าใจว่า ถ้าคุณโดนบงการบ้าง คุณจะเป็นอย่างไร เพราะคุณไม่ยอมให้คนดีๆบงการ แต่คนร้ายกาจเท่านั้นที่บงการคุณได้ นั่นคือมือที่สามนะคะ นี่คือความสัมพันธ์ของคุณที่คุณเลือกเอง ที่คุณต้องการให้มันเป็นแบบนี้ นะคะ ซึ่งเขาคนนั้นที่เป็นคนดี เข้าใจแล้วว่าคุณไม่ได้ รัก และคุณไม่ได้ใช่คนดี คุณจึงเจอคนที่อยู่ในเวเดียวกัน และคุณก็ได้รับผล ตอนนี้นะคะ คือความมืดมิด ความ ไม่มองหาทางออกไม่เจอ คุณต้องการให้เขาคนนั้นช่วยคุณ แต่เขา move on ไปแล้ว เพราะคุณเลือกทางมืดมิดของคุณเองนะคะ ครูบาอาจารย์ก็ไม่อยู่กับคุณ เพราะว่าคุณทำผิดศีลธรรม แล้วท่านต้องการให้คุณได้เรียนรู้เอง กับบทบาทนี้ที่คุณเลือกเองจัดเองทำเองนะคะ แล้วคุณก็เจอเองนะคะ ที่คุณจะต้องได้รับบทเรียนบ้างนะคะ นี่คือพลังงานหน้าไพ่ตรงนี้นะคะ ทุกคนอาจจะไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ ก็ดูเป็นนิยายไกด์ไลน์นะคะ ทุกคนไม่อินกับพลังงานหน้าไพ่นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นพลังงานที่ความสัมพันธ์ที่คุณเลือก ความสัมพันธ์ที่คุณต้องการให้เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน ถ้าไม่ตรงกับใครนะคะ ก็ทิ้งไว้เป็นทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ถ้ามีเสียงหรือว่าอะไรนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีเงินเหลือกินเหลือใช้นะคะ ทุกคน วันนี้ผู้อ่านไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เพื่อน